ตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ปกติค่ะ
หวานขึ้นเนาะ
จริงๆไม่หวานขึ้นเลยปกติเลยเท่าเดิมเลยค่ะ
อืม จริง ๆ เรื่องราวที่ผ่านมาที่เป็นข่าวนี้ไม่ได้กระทบอะไรกับเราความสัมพันธ์กับเรากับพี่ไผ่เลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
คือเรารู้เรื่องก่อนหน้าอยู่แล้วไงพอรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่อย่างที่อย่างที่พูดไปนั่นแหละว่า
อืม
ไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่แบบมันออกมา แต่ตกใจว่าแบบเรื่องมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆอ่ะมันเป็นเรื่องไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมาเป็นแบบเป็นเรื่องราวแบบใหญ่โตมากเลยนะ เพราะว่าแบบไลน์คือแบบแบบพังอ่ะลั่นอะค่ะใช่
อืมค่ะ สรุปแล้วคือ LINE ข้อความนั้นคือเป็นของปลอมหมดเลย ไม่ใช่ตัวพี่ไผ่คุย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว แล้วเราได้ถามเขาไหมคะว่าตกลงยังไง
จริงๆไม่ได้ถามเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบเรามีการคุยกันก่อนที่แบบว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าข่าวมันจะออกไปไงว่ามันมันคือยังไงพี่ไผ่ก็คือมาขอโทษถามว่ารู้สึกไหมกับสิ่งที่แบบเราได้รู้เรารู้สึกอยู่แล้ว เราเสียใจอยู่แล้ว แต่คือเราผ่านโมเมนต์นั้นไปแล้วก่อนที่ทุกคนจะมาแบบรู้สึกแทนเราอะเข้าใจความหมายไหมเออใช่ค่ะ
อย่างอย่างพี่ไผ่เขามาพูดอธิบายกับเราอย่างไงครับ กับที่มันหลุดออกมา
ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
อืม
คือคือเขาไม่ได้อธิเขาไม่ได้มาพูดกับสิ่งที่หลุดออกมา แต่เขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่มันจะหลุดออกมา
แสดงว่าพี่ไผ่คือ
เพราะฉะนั้นคือดิวจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง มันมียังไง เรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเขาต้องการโจมตีเราหรือยังไงคะ
ล่ะ
ไม่รู้เลย
อืมอืม
เราไม่ได้สงสัยว่าเป็นลายของพี่
เออแล้ว เออยังไง
ไผ่จริงหรือเปล่าหรือ
ไม่ได้สงสัยอะไรเลยค่ะ คือเรื่องเรื่องที่มันหลุดออกมาก็คือให้มันแบบเป็นเรื่องของพวกเขาไปเลยดีกว่า เพราะว่าไม่อยากจะแบบพูดจริงๆไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยเลยอะกับกับกับอะไรอย่างนั้นน่ะเนาะ
อืม อืม
แต่คือส่วนตัวเรื่องของเราอย่างเงี้ยโอเคเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าว่ามันเป็นยังไง
อืม
อ๋อถามว่าแบบ
น้องดิวพอไลน์หลุดมาแบบนี้พี่ไผ่ไปคุยเพื่อแบบทำให้เรามั่นใจหรือว่าอะไรยังไงไหมเหมือนแบบให้เกียรติเราไหมเพราะเราก็แบบเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือไม่ได้คุยกันเลย คือหมายความว่าคุยว่าโอเคเขาเขาต้องรีบเขาต้องรีบมาหาดิวแล้วว่าว่าดิวจะกระทบกระเทือนจิตใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือดิวก็แบบดิวก็ตกใจแหละที่มันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ดิวก็ไม่ได้เสียใจเพิ่มขึ้นอ่ะเข้าใจความหมายเพราะเพราะมันแบบมันผ่านเข้ามาแล้ว
อืม อืม
แล้วมันก็ผ่านออกไปแล้ว ก่อนที่แบบเรื่องราวมันจะแบบดราม่ากันขนาดนี้อยู่แล้วใช่
เหตุการณ์ที่ผ่านมานี่เป็นการเจอไลน์หรือว่าเป็นเขามาพูดกับเรา
อยู่เขาก็มาพูดเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงตัดสินใจมาเล่าให้ดิวฟังก่อนที่จะเป็นข่าว
เขามา เขาก็น่าจะคิดได้มั้ง <laughs> ใช่เขาก็น่าจะคิดได้แหละ
เราเรา แล้ว moment ตอนนั้นเราเราเราเสียใจขนาดไหน
เราก็ช็อกค่ะช็อกเสียใจเหมือนผู้หญิงทุกคนแหละที่เวลารู้อะไรแบบเนี้ยเนาะก็คือก็ก็ช็อกก็เสียใจอยู่แล้ว แต่แบบทำยังไงได้อะก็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 คุยกับเพื่อนหลายๆคนคุยกับคนหลายๆคนแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นหนึ่งอย่างในชีวิตที่มันก็มันก็คงเกิดขึ้นในชีวิตเรา ซึ่งมันผ่านเข้ามามันก็คงต้องผ่านออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกค่ะ
คือแต่เราก็ให้อภัยเขา
ก็ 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 ก็อย่างนั้นก็ได้มั้ง คือความหมายคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คืออย่างตอนเนี้ยดิว ดิวก็บอกพี่ไผ่ไปว่าโอเคพี่ไผ่ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องคิดมากอะไร เพราะว่าหนึ่งอย่างตอนนี้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตดิวอย่างที่ดิวเคยบอกพี่ๆทุกคนคือก่อนหน้านี้ที่เราบอกกันตอนบวงสรวงอยู่แล้วว่าว่าดิวค่อนข้างแบบไม่ค่อยมีเวลาเจอเขาจริงๆ ไม่ค่อยได้คุย แล้วก็เพราะว่าดิวทำงานหนักมากจริงๆนะแบบมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือเรื่องที่สำคัญมันน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่า
อืม
โอเค แต่ถามว่าความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สำคัญในชีวิตเราแหละ แต่มันอาจจะอยู่ step หลังๆไง
อืม
ที่มันแบบที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้ามันผ่านเข้ามาก็คิดซะง่ายๆว่าโอเคแบบทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเรามันต้องมีเหตุผลของมันอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันก็ เกิดขึ้นเพราะเหตุผลบางสิ่งบางอย่างก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
คือคิดว่าเราอาจจะบกพร่องว่าเราไม่ได้มีเวลาให้เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่าเรียกว่าบกพร่องเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบการทำงานมันไม่ใช่เรื่องบกพร่องอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องดีใจกับเรามากๆ เพราะว่าเรามีมันด้วยตัวเรา แล้วเราก็ทำมันด้วยตัวเรา
เราต้อง
อืม
อืม
เราต้องปรับอะไรบ้างไหมอ่ะเพราะมันเกิดจากเวลาที่เราไม่มีให้กัน
ไม่ปรับเลยค่ะ ไม่ปรับเลย
อืม
คืออย่างที่บอกแล้วว่าว่าถ้ามันเป็นยังไงมันก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ happy มากกับการที่มีงานเยอะขนาดนี้ถูกไหมคะ
อืม อืม
คือต่อให้อะไรมันจะถาโถมแค่ไหนดิว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตทุกคนตอนนี้มันก็คือเรื่องงานสำคัญที่สุดแหละ
มันทำให้ความเราคาดหวังความรักครั้งนี้น้อยลง
อืม ไว้ใจ
ไม่ได้น้อยลงนะ คือไม่ไม่ได้คิดอะไรว่าน้อยลงหรือไม่ได้น้อยลงอะไร คือดิวเข้าใจว่าทุกๆคนเวลาทำอะไรก็จะมีเหตุผลของเขาในณตอนนั้น ส่วนตัวดิวอ่ะ ดิวก็มีเหตุผลในตัวของดิวที่ดิวแบบเดินแบบนี้เป็นแบบนี้ ส่วนตัวเขามันก็คือเหตุผลของเขา เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแหละในการตัดสินใจทำ แต่โอเคเขาทำมาแล้ว เขากล้ายอมรับกับดิว มันก็น่าจะจบแล้ว มันก็น่าจะพอแค่นั้นแล้ว
แล้วอย่างงี้เราความไว้ใจเราหลังจากนี้มันจะมีความไว้ใจมาก
มันกลับมาเหมือนเดิมไหม
น้อยหรือยังไงไหมคะ
ทุกอย่างก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาแหละใช่ไหมคะ คือจะพูดว่าไว้ใจเหมือนเดิมมันก็ไม่จริงหรอก มันก็ผู้หญิงอะความรู้สึกอะเนาะ แต่ก็คือทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเรื่องของเวลา แล้วก็เรื่องของความรู้สึกใช่ไหมคะ
แล้วทางไผ่เองเขาดูเหมือนแบบจะพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
เขาก็พยายาม เขาก็ทำอะไรที่แบบมันประหลาดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบ คือจากที่ไม่เคยทำอะไรก็มาทำอะไร คือมันก็ดูประหลาดไปอะไรอย่างเงี้ย ดิวก็เลยแบบ มันก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กของเราอะ คือบางทีแบบพูดจริงๆว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะเลิกสี่ทุ่ม ดิวมีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่แบบจะมานั่งดราม่าเกี่ยวกับเรื่องความรักอะนึกออกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือแบบต้องค่อนข้างแบ่งเวลาว่าโอเค คือกำลังจะเข้าโหมดดราม่าแล้วก็พอก่อนแป๊บนึง เพราะว่าต้องอ่านบทพรุ่งนี้ถ่ายละครต่ออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เลยแบบทำให้เราไม่ได้เอาใจไปอยู่ในนะตรงนั้นเยอะ
อืม
แล้วเราก็แบบ happy อ่ะอ่า
รู้สึกว่าตอนนี้เขาก็เหมือนแบบพิสูจน์พยายพยาย ยายามแบบตัวเองให้เราได้กลับมาเชื่อใจเหมือนเดิม
เขาก็คงต้องพยายามแหละว่าเขาทำอ่ะเออเขาก็คงต้องพยายามละค่ะ
แบบนี้เขาเลิกติดต่อกับฝั่งนู้นไปแล้วเหรอ
ก็ ก็อย่างที่เขาอัพใน Instagram แหละค่ะ
อืม
คือดิวว่าแบบในส่วนของเขาก็อย่างที่เขาเขียนใน Instagram มันก็เป็นคำตอบของเขาส่วนดิวดิวก็พูดตรงๆว่าไม่อยากแบบไม่อยากพูดแทนเขาแล้วก็ไม่อยากพูดแทนใครแบบไม่อยากออกความคิดเห็นใดๆที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับตัวดิวเลย
เช็คไลน์บ้างไหมคะอย่างนี้
จริงๆเช็คไลน์
เช็คไลน์หรืออะไรยังไงไหมคะเช็คไลน์พี่ไผ่
เช็คไลน์
ไม่เคยเช็คเลยตั้งแต่แบบ ไม่เคยเป็นคนไม่เช็คอยู่แล้วแล้วก็แบบ
อืม
เป็นคนอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันก็คือเป็นคนไม่เช็คแล้วก็จริงๆคือแบบโทรศัพท์กันคือดิวก็สแกนเข้าเครื่องเขาได้เขาก็สแกนเข้าเครื่องดิวได้นะแต่ดิวก็ไม่เข้าใจว่าดิวเป็นอะไรของดิวเพราะว่าดิวก็แบบเป็นคนไม่เช็คจริงๆหลังหลังจากเกิดเรื่องก็ไม่เคยเช็คอะไรเลยอยู่แล้ว
เออ หลังจากเกิดเรื่องนี้เขาง้อหรือว่าแบบตามใจ สุดๆเลยไหมคะเห็นแบบล่าสุดที่แบบพาไปร้านชาแนลอะไรอย่างงี้ด้วยนี่คือเป็นวิธีง้ออีกแบบหนึ่งของเขาด้วยไหมคะ
ไม่จริงๆร้าน Chanel อ่ะทุกคนคือแบบมองแบบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อ่า
แต่ความเป็นจริงคือดิวอ่ะสั่งเสื้อไว้แล้วดิวก็ได้เสื้อแล้วแล้วดิวก็ไปเอา
อื ม
อืม
ยิ่งจังหวะนี้ดิวก็ไม่ให้เขาซื้อให้อยู่แล้วอ่ะดิวก็ซื้อด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะ
อืมต้องเรียก
อย่างตอนเกิดเรื่องเนี่ยคุณแม่พี่ไผ่เขาว่าไงบ้าง
จริงๆจริงๆคุณแม่เขาก็เป็นห่วงตลอดแหละแล้วเขาก็น่ารักค่ะเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม
เขามาเป็นกาวใจให้
เกาใจไง
เป็นค่ะเป็น
และที่เกี่ยวกับซื้อแหวนให้นี่เหมือนเอาใจเอ้ยเหมือนว่า จอง
ไม่ค่ะไม่ไม่เรื่องแหวนคือเกิดขึ้นมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วแต่ส่วนตัวของคุณแม่คือคุณแม่ก็น่ารักแล้วคุณแม่ก็บอกว่าแบบถ้านักข่าวถามก็บอกไปเลยว่าแม่บอกว่าพวกเรา
จองไว้แต่หรือเปล่า
happy กันดีค่ะ <laughs> แม่บอกว่าครอบครัวเราก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่แบบแม่บอก
อืมแสดงว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์คือตอนนี้คือ happy แล้วเคลียร์ทุกอย่างแล้ว สำหรับตัวเอง
มัน ความสัมพันธ์ไม่ได้ happy ไม่ได้เคลียร์อะไรหรอกก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
เหมือนเดิมแต่ความหมายคือโอเคอาจจะมีเรื่องแบบประหลาดใจที่ผ่านเข้ามาแต่ถ้าเราแบบเอาใจมันไปใส่เยอะหรือแคร์เยอะก็ยิ่งทุกข์เองเพราะฉะนั้นก็ให้มันผ่านออกไปแล้วพอมันผ่านไปเราก็ใช้ชีวิตต่อไปเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปส่วนหน้าที่เขาจะทำอะไรหรือเราจะทำอะไรมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราจะต้องรู้ตัวเองกันอยู่แล้วอะค่ะว่าเราต้องทำยังไง
แต่พอเรื่องนี้มันก็มี drama ในไอจีเนอะที่มันมีการแท็กหากันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี
ที่มี
อ๋อ
ของพี่หนิงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมัน
พี่หนิง อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
มันโยงกันอะไรเงี้ยค่ะน้องดิว
อืม มันโยงกันจับเชื่อมโยงกันด้วยด้วย
เหมือนว่าเราไปโจมตีทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะถ้าไม่ใช่
กับคอมเมนต์นั้นที่เราแบบ
ดิวถ้าดิวถ้าดิวโจมตีดิวยอมรับว่าดิวโจมตีอะจริงๆดิวพูดทุกครั้งอะแต่ครั้งนี้คือแบบ ดิวขอนิ่งๆอยู่ของดิวเลยจริงๆอะไม่อยากเกี่ยวเลย
ว่าแบบใช้
ใช่เวรกรรมเวเวรกรรมอะไรอันนั้นหนังชีวิตต้องดูยาวๆใช่ไหมคะคือส่วนตัวดิวรู้จักกับเทย่าอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ดิวรู้ว่าแบบอ่ะจริงๆนะดิวรู้ว่าเทย่าผ่านอะไรมาบ้างแล้วดิวก็รักเขาแล้วก็เห็นใจเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือดิวก็เมนระหว่างเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตเขาก็อยากให้กำลังใจเพราะส่วนตัวเป็นคนเชื่อเวรกรรมจริงๆอ่ะคือแบบใครทำดีก็ต้องได้ดีใครทำไม่ดีก็ได้อย่างนั้นดิวก็เลยให้กำลังใจเขามากกว่าส่วนจะแบบแค่รู้สึกว่าจะไปพาดพิงใครอะไรหรือเปล่าคือถ้าอย่างดิวดิวเป็นคนแบบค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วถ้าดิวจะพาดพิงใครดิวแอดเขาแน่นอนอย่างที่เคยทำมาถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้คือแบบไม่ใช่จริงๆแต่เชื่อเรื่องเวรกรรมจริงๆค่ะ
แล้วดิวพี่ก็ถามถึงเรื่องที่พี่ไผ่ออกมาชี้แจงในไอจีเรื่องว่าแบบที่คนมาคอมเมนต์ว่าเราคบกับเขาเพราะแบบเรื่องมีเรื่องเงินเรื่องทองอะเราอยากพูดอะไรไหมในมุมของเรา
คือเอาจริงๆนะต่อให้มีเรื่องนี้หรือไม่มีเรื่องเนี้ยทุกคนก็จะต้องหาว่าดิวคบกับเขาเพราะเรื่องเงินอยู่แล้วอะแต่แบบ ถ้าเขาออกมาพูดแบบนั้นดิวก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆอะเพราะว่าแบบคือเรามันมีแค่เราที่รู้กันอยู่แต่โอเคการที่เขาซื้อของให้ดิวดิวมันก็มีและดิวก็ซื้อของให้เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้ไม่มีอาชีพอะเนาะคือเราก็มีอาชีพแล้วจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าแบบดิวจะคบกับเขาเพราะเงินเพราะถ้าคนคบกับใครเพราะเงินมันก็คงคบเพราะแบบความสบายปะแบบสบายอะไรเงี้ยแต่ชีวิตดิวไม่ได้สบายเลยนะพี่คือความหมายคือแบบก็ทำงานหนักมากเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าจะคบกับคนเพราะเงินก็รับละครแค่เรื่องเดียวก็ได้ไหมแต่ทุกวันนี้ก็มีละครสี่เรื่องซีรีส์เรื่องนึงมันก็น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนรู้แล้วว่า เราทำเพื่อตัวเราเองส่วนอันอื่นๆก็คิดซะว่าเป็นกำไรชีวิตเป็นผลพลอยได้ดีกว่า ไม่บั่นทอนหรอกแต่ถ้าถามแล้วคงต้องสงสารเขามากกว่าไหมว่าแบบว่า ว่าคนน่ะอย่าไปตีค่าของคนว่ามีค่าแค่เรื่องเงินสิเข้าใจความหมายไหมส่วนตัวดิวดิวไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะดิวแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบอะไรอย่างนั้นไงแต่ส่วนตัวเขาเขาก็คงต้องน้อยใจแม้ว่าแบบเอ้าไม่มีอะไรดีเลยเหรอมีดีแค่นั้นมันก็น่าสงสารอ่ะใช่ก็ก็อย่าอย่าคิดอย่างนั้นเลย
ดิวยืนยันหน่อยสิคะว่าพี่ไผ่ดี ดี
เขาก็มีความน่ารักแต่เขาก็มีความเป็นมนุษย์ผู้ชายเพราะฉะนั้นคือแบบคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้แหละหรืออะไรก็ก็ไว้รอดูตามเวลาค่ะ
น่ารักยังไง